เพื่อไม่การไม่เสียเวลานะครับเรามาเริ่มกันที่การแสดงที่หนึ่งนะครับชุดการแสดงระบำนพรัตน์เป็นการแสดงผลงานผลสัมฤทธิ์นะครับทางการศึกษาของนักศึกษาชั้นปีที่สองจากรายวิชาการแสดงละครนอกซึ่งได้เลือกการแสดงระบำนพรัตน์นะครับออกมานำเสนอเป็นผลงานในครั้งนี้ครับ ซึ่งระบำนพรัตน์นะครับเป็นการแสดงประกอบละครนอกเรื่องสุวรรณหงษ์ตอนชมถ้ำเพชรพลอยนะครับตอนที่พระสุวรรณหงษ์พาพราหมณ์เล็กนะครับหรือนางเกสุริยงแปลงไปชมถ้ำแก้วเพื่อจับพิรุธว่าเป็นชายหรือเป็นหญิงการแสดงตอนนี้นะครับมีจุดประสงค์เพื่อให้หมู่แก้วนพรัตน์นะครับได้ออกมารำเป็นบุคลาธิสถานแสดงถึงความงามและคุณค่าของอัญมณีทั้งเก้าชนิดครับซึ่งอัญมณีทั้งเก้าชนิดนี้นะครับมีดังนี้ครับหนึ่งเพชรสื่อถึงความเป็นผู้ยิ่งใหญ่มีชัยชนะศัตรู ทับทิมสื่อถึงความสำเร็จลาภยศอายุยืนมรกตสื่อถึงความกล้าหาญศรัทธาป้องกันภัยอันตราย บุษราคำสื่อถึงเสริมเสน่ห์ให้เป็นที่รัก โกเมนสื่อถึงสุขภาพดีแข็งแรงอายุยืนนาน นิลการหมายถึงความรักความเมตตาการุณ มุกดาหารสื่อถึงความบริสุทธิ์ร่มเย็นชัยชนะจากศัตรูเพทายสื่อถึงความร่ำรวยมั่งคั่งชนะคดีความและไพฑูรย์สื่อถึงเทวดาคุ้มครองป้องกันอัคคีภัยนั่นเองครับซึ่งนี่ก็เป็นความหมายของอัญมณีเพชรทั้งเก้าชนิดนะครับที่จะเปล่งประกายแตกต่างกันไปแต่เมื่อรวมกันแล้วนะครับกับสร้างความงดงามที่สมบูรณ์นะครับซึ่งกลายเป็นระบำแห่งความงดงามอันกลมกลืนนั่นเองครับเปรียบเสมือนภาพสะท้อนของศิลปะไทยที่ละเอียดประณีตและเปลี่ยนไปด้วยความวิจิตรนั่นเองครับทุกท่านพร้อมแล้วใช่ไหมครับที่จะได้พบกับการแสดงชุดที่หนึ่งถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงระบำนพรัตน์ด้วยครับ
รัตน คูหา กายสิทธิ์ ล้วนวิจิตรนวรั จรัสเออ ชัย แสง มณี สี วามอารามไพร เป็นเลื่อมลายแล สลับ ระยับเออตา สุด ประเสริฐแสงสี วิเล คา ไร ประดับ เพชรดี มีราคา เรื่องเดชานุภาพด้วย ดวงมณี ทับทิมแท้ แล ดู แดงอาราม แสงแวววาม แจ่มจรัส รัศมี ขจัดปวงโลคา พยาธิ คูณทวี สินทรัพย์ อนันต์ มรกต สดขจี สีเขียวคำ แสงงามล้ำเลิศ ประสาทสัน ประดับกัน เขี้ยวงามสารพัน คุณพยัน นารายทวน มวลพารา อันมณี สี เมืองวิรุธ นี่คือบุตรสราคำเลิศล้ำค่า เป็นอาภรณ์ควรสวัสดิ์วัฒนา ชนพรรษา ยืนดำรง คงนิรันดร์ แก้ว มี เพียงกำ น้ำใส สด แสนงามงด รู้จริง แสงสี สัน ผู้ประดับรักเคารพอภิวัน ประชา นั้นนับถือเรื่องลือนาม แก้ว สีไม้ไผ่ สังวานไม้สะแรกผ่าน ประสานสายบันดาลใจ ชนะหมู่ ศัตรูร้ายแพ้กำใจ เสน่ห์ติด จับจิตเอ่ย สีขาวของ แผ่นดิน ทับทิมสี มณี แดง เขียวใส แสง เอ่ยมรกต เหลืองใส สด เอ่ยบุษราคำ แดงแก่กำ กองแดงแดง สีออกเมฆเอ่ยนิลกา มุกดา มองมัว แดงสลัว เพทาย สังวานใจ ไพ ฑูรย์เจอจำนวนนพรัตน์อวยสวัสดิภาพล้นปวงวิบัติขจัดพ้น ผ่าน ไกลดี
ขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงระบำนพรัตน์ครับ